มาตินเนลลี่ครับน้องๆ สวัสดีครับผู้ชมวันนี้คุณอยู่กับผมอีกแล้วนะผมชินมูนะครับกับผมนะครับแล้วก็พี่เฮงนะครับกับแฟนปืนรีแอค
ครับผม
ดูแฟนปืนรีแอคและคุณจะรักปืนใหญ่เหมือนเรานะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้เรือใบนมข้นนะก็
เรือใบ
เป็นไงไปปากดีก่อนเริ่มเกมซะแล้วแต่ว่าวัน
<laughs> นัดนี้ต้องเอาหน่อย
นี้เขาไม่มีโรดี้นะ
ใช่พี่วันนี้ต้องเอาหน่อยวันเนี้ย
ได้ดีใจกับแฟนแมนยูนะครับเมื่อวานโกงความตายมาได้ครับโดยคริสเตียโน่แบ็กโทมิเน่นะครับผม
ไม่เป็น super sub เลยนะ
ไปเก่งซะแล้ว
เออ
ขอให้อยู่กับแมนยูนานๆนะครับตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เกือบโดนในเวน
อุ้ย เอ้ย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  โอ้ย
อาเก้ หลุดเดียวๆมายิงตะกี้ใครเคลียร์บนเส้นวะ
น่าจะเป็นไลท์นะ
เดคเคนไรส์
ไลท์อยู่หมงออกอ่ะแล้วเนี่ยกันแล้วก็หมงเคลียร์กัน
มันหม่งโคตรมั่วเลยอ่ะ
เนี่ย
โอ้ยดีมันมาตกใส่อาเก้นะมันไม่เป็นตัวอื่นอ่ะ
ถ้าเป็นฮาแลนด์นะเรียบร้อย
กูไม่ชอบเชซุสอย่างหนึ่งว่าคืออะไรไหม
บอกเลย มันฉะมันไม่ใจอ่ะ
มันเล่นบอลตามเซนส์อ่ะมันไม่ได้เล่นบอลด้วย
ระบบอ่ะ
มันไม่ได้เล่นด้วยเขาเรียกว่าอะไรวะ
คือระบบมีแต่สัญชาตญาณเยอะกว่า
เล่นตามสัญชาตญาณอ่ะ บอลแบบฮาแลนด์อ่ะคือแบบมึงเล่นด้วยระบบเล่นด้วยแบบว่าความเข้าใจเกมถูกไหม
อืมอืมอืม อืม
แต่เฮียเชซุสแม่งชอบแบบเล่นตามสัญชาตญาณอ่ะคือกูจะเลี้ยงก็เลี้ยงอ่ะ
เลี้ยงก่อน
ไม่ให้ก็ไม่ให้อ่ะ
คุณเลี้ยงไว้ก่อน
แม็กควายฟอร์มดีจริงแม็กโทยิงจริงแต่โอนาน่ายังฮาจริงๆเหมือนเดิม
อืม เออ
เดกากว่าจะเกิดก็
ก็น่ะ
ปั้นอยู่เป็นปี
อืมอืม
โอนาน่าก็ปั้นหลายปีหน่อย
โอเค
สัก 4-5-6 ปี
แฟนบอลเขายอมมันรอได้ไหมล่ะ
ใช่ใช่
อืม
อย่าไปใจร้อนกันแมนยูค่อยๆค่อยๆค่อยๆสร้างทีมไป
วันนี้นะ
อย่างแม็กโทเดี๋ยวเพิ่งยิงได้2
รับ
เม็ดต้องสร้างทีมเก็บไว้สร้างทีมยาวๆ
อืม เฮ้ยสวย
เอาละ
ไป
เชซุสยังไงครับจี้ไปครับ
ไปเชซุสไป ยังไง ยังไงอย่าช้า
จี้ยังไงครับ
อย่าช้าเอาเปิดจบไปก่อน เปิดมุมก็ได้
ไม่ได้ลุ้นเฮียเลย
เมื่อกี้มันช้าไม่ซาก้ากูว่ามันมีลุ้นกว่านี้
มัน
มันจะแบบจี้จี้จี้มันจะตัดเข้าในแล้วก็ปั่นนะ
ใช่มันจะหลอกทีนึง
เมื่อกี้เจซุสแม่งเหมือนคิดเยอะ
อันนี้คือยิงยัดเลย
มันคิดเยอะเมื่อกี้เหมือนมันจะโยกออกซ้ายเหมือนกัน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหดูมันเล่นดิ
คุณต้องกล้าเลยคุณต้องกล้าแกะเพจเด็ต้องเล่นอย่างนี้แหละ
ไหนอะใครเอ้ยเนี่ยเอ้ย
ต้องอย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย <laughs> ต้องเล่นอย่างนี้
กูว่าไม่ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยเกือบโดน
กูนึกว่าเข้าแล้วเมื่อกี้กูเหวอเลยอ่ะ
คือมันมาด่าเพื่อนทำไมวะเดี๋ยวขอดูดิ
ไม่มันไม่รู้มันจะอะไรอ่ะมันจะให้ใครเข้ามาเอาไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูดิเนี่ย
ดูดิ
มึงว่าใจหายไหม
โอ้เมื่อกี้นึกว่าโดนแล้ว
<laughs> ใช่
นึกว่าโดนแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้กูเหวอนะเว้ยเมื่อกี้กูเหวอแล้วว่าโดนแล้วตัวเนี้ย ที่เหลือบอลยังไม่ไหล
นี่ไงเก็บบอลหน่อยเดเอเทียเนี่ย
ที่เหลือบอลมันยังไม่
มึงเห็นเอเทียมันได้จับบอลแบบเน้นๆนักทียังวะ
ยัง
มันลงมาแต่ทีเหมือนมันไม่ได้ลง
เฮ้ยเฮ้ย
เอาละครับ
เอ็นเคเอ็นข้อไก่เอ็นข้อไก่
นิวอองลีครับ นิวอองลียิงครับโอ้โหเขาไม่ได้ใกล้เคียงไม่โค้งเลยครับไปเวน
เอ้ย เฮ้ยเอา
ยังได้เสียวอยู่โอเค
ไปยังได้จบยังได้จบ
จังหวะดูมึงดูจังหวะดูดบอลนี่เฮีย
เฮ้ยโอ้โห
world class ไอ้สัส
ถ้าเป็นคนอื่นนี่คือแบบ
กูให้มันหนึ่งคำเลย
อ่ะว่า
ฟุก
<laughs> หมายถึงการดูดบอลลงนะเหรอ
ใช่
อ๋อ
ดูมันยิงดูมันยิง
โหมัน
ดูยิงนี่บอกแล้วไปใกล้เคียงเลยไม่มีโค้งไม่มีคุยอะไรทั้งสิ้นเลย ปิ้นเลยน่าเกลียดแหละ
โควาสิต
ตัวรับไปโดนไป
เหลืองแล้วตัวรับโดนอีกแล้วเฮ้ยประเด็นคือนอนดิ้นเลยวะ
ไม่แสดง acting จริง acting
ไหนดูดิ
เดี๋ยวลุกขึ้นมาเป่าทีนึงก็หายแล้ว
นี่ไงเหยียบเข้าไปเต็มข้อเลย acting นี่ไง แดงไหมเนี่ยอาจารย์ เนี่ยเหยียบอย่างเงี้ยเนี่ย
ให้ได้นะเนี่ย คือเหลืองแก่ๆเลยอะถ้าเหลืองอะ
จารย์ดู
VR หน่อยไหมจาน
VR หน่อยดิไมเคิลโอลิเวอร์โอ้โห
ไม่เช็คหรอกท่าทางทรงเนี้ย
โอ้ยมันนอนอย่างนี้เลยว่ะอาจารย์มันแบบ ห่วงว่ะ
ถ้าโอเดกาดเจ็บอย่างนี้ก็ต้องเป็นคิวของลูกรักฟาเบียเวล่าแล้วดิ สมมุติถ้าเจ็บจริงอะ เอานี่ VR เช็คอยู่
เฮ้ยเอาเว้ยเอา VR ว่ะเนี่ยเข้าน่ากลัวนะเข้าเหมือนลูกไอ้นี่เลยอ่ะ
ข้อเท้า ถ้าเป็นกูนี่เจ็บยาวเลยข้อเท้าเนี้ยผมว่าน่าจะแดงอยู่มันกรรมการเขาบอกว่าแค่เหลืองแก่ๆพอ
ไม่แดงอะดิ แค่เหลืองว่ะ เหลืองแบบเหลืองแบบอ่อนๆทีนี้เราต้องจี้มันเราต้องเจาะ
ทีนี้ก็เลี้ยงบอลไปหาแม่งบ่อย เลี้ยงบอลแล้วก็ให้มันเข้าบอลอย่างเงี้ย
<laughs>
ยั่วไงยั่วไง
เรื่องไงนะ
เฮ้ยเข้าบอลสิอย่างเงี้ย
อ๋อที่สบายใจอ่ะ <laughs> เหมือนขึ้นโกนะ
ดูการยิงเงเทียเมื่อกี้นี่กูหมดหวังกับมันว่ะจริงนะ มันยิงไม่เหมือนกองหน้าเลยอ่ะ
ไม่ มันไม่มีความ มันไม่มีอย่างนี้นานแล้วเว้ยมันไม่มีลูกอย่างนี้นานแล้ว ลูกยิงแบบ
ยิงแบบเอาดวงเมื่อกี้
คมๆสวยๆไม่มีอ่ะมันหวดอย่างลูกที่เจออะไรนะฟูแลมอ่ะ
ยิงมั่วเข้า
ลูกนั้นก็ยิงไปโดนใต้ขาเขาเข้าไม่ใช่ลูกที่แบบว่าหวดเองนะ
ไม่ได้ฝีมืออ่ะ
คนที่เข้ามาดูเขาจะแบบว่าเฮ้ยมึงสองคนมึงอคติอะไรกันมันมากไหมอันนี้ดูพูดถึงความจริงเลยเต็มๆเลยนะ
ไม่อคติด้วย
แล้วเราก็ติด้วยเหรอ
<laughs> ใช่
อะไรไม่ลงมานะ
ทำไม เราไม่มีกองหน้าแบบนี้บ้างวะเนี่ยเปิดมาดูดิ1-4นะในแดนเนี่ยดูดูดปุ๊บ
ดูดิ
เพื่อนเติมเล่นสบายเลย
เอ้ย เอา
อะไรมึงไม่เข้าก็เลี้ยงกินแดนอะไรอะ
ยืนอย่างนั้นอ่ะยืนอย่างนั้นอ่ะไม่เข้ามาก็อยู่อย่างนั้นอ่ะ
มึงไม่เล่น มึง ไม่เข้ามาก็เดินกินแดนไปเรื่อยอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวหลอกมาทีเดียวอะ
เอา เอ้ยทางงู้นดีกว่ามั้ง
เฮ้ยจาน
เฮ้ย
มันเหลืองไปแล้วไม่ใช่หรอ โคสิตอะไม่ให้เฮีย
โอ้จานไหลเจ็บ เนี่ย โอ้โห มันยังไงวะ
น่าเกลียดนะ
มันน่าเกลียดอ่ะ
ถ้า VR เช็คแล้วไม่ให้นะ
ยังไงอ่ะ
โกรธนะโกรธนะ แล้วเหมือนจะไม่เช็คด้วยเนี่ย
ไม่อยู่ด้วยก็ไมเคิลลิเวอร์มันใส่หัวเลย
เรียกเกิน
เชื่อกูไหมเดี๋ยวแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้สักพักเปลี่ยนดอกอะ
ถ้าเป็นอาร์เซนอลกูโดนแดงแล้วเชื่อปะ ถ้าเป็นเราโดนแล้ว
เฮ้ยมาขอโทษทีหลังไม่เอานะ
เบื่อแล้วนะ
เออ
มุกขอโทษเนี่ย
ดูดิช้ากว่าบอลตั้งจังหวะหนึ่งเลยเนี่ยจาน
อยากจะถามเหมือนกันนะวันนี้แมสซี่อ่ะ เป็นคุยอะไร เข้าบอลรุนแรงเหลือเกินทีมกูก็เจ็บเยอะอยู่แล้ว
เขาเข้าบอลโหดไปนะ เขาเข้าบอลหนักอ่ะ เขาเข้าบอลหนักอ่ะ ม
เสียดายี
คนเขาบอกว่ามีแต่คนพูดถึงว่าแบบเรานี่โชคดีที่มันไม่มีเดอะบอย ถ้ามีเดอะบอยกับโรดี้ก็โอ้โห
เขาก็โชคดีเหมือนกันที่เราไม่มีซาก้ามาร์ติเนลลี่อ่ะนี่เป็นไง
<laughs> เออ อันนี้ก็ด้วยส่วนหนึ่งนะ
เออ
จริงสเปอร์กับลิเวอร์ที่มันเป็นดราม่ากันอยู่อะ
อืม
ไอ้ลูกที่เขาว่าดีอาร์ต ล้ำหรือเปล่าอะ
อืม
จริงๆมันไม่ล้ำนุ้ย
ใช่แต่มันคุยไม่รู้เรื่อง
เออมัน
กรรมการสื่อสารผิดพลาด
ห้อง VAR กับไอ้ผู้ตัดสินน่ะมันสื่อสารกันพลาด
คุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
แกะคำพูดภาษาอังกฤษเลยคืออย่างนี้คือไอ้ VR เช็คแล้วไม่ล้ำ
อืม
แล้วมันเข้าใจว่าไอ้ในสนามอ่ะ ให้ไม่ล้ำเหมือนให้ไม่ล้ำเหมือนกันมันคิดว่าอย่างนั้นมันก็เลยบอกว่า
ให้ล้ำ อ่า อ่า
no problem
อ่า
ซึ่ง no problem ของแม่งคือไม่ล้ำ
ไม่เออไม่ล้ำ
แต่ข้างไอ้ในสนามเข้าใจว่า no problem ที่กูให้ล้ำไปแล้วอ่ะคือถูกต้อง
เออ
อันนั้นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันพูดว่า no problem เราก็บอกว่า check complete
เออก็คือเหมือนว่าถูกแล้ว
check complete เออแล้ว
ไม่มีอะไรต้องเปลี่ยน
เออ
คือแม่งไม่เข้าใจตรงกันอ่ะ
เออ
แล้วพอเกมเล่นต่อปุ๊บ VR งง
อืม
บอกว่า stop the game หยุดเกมก่อน
เออ
ไม่ได้ไม่ทันแล้วคือมัน
คือเกมมันไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้วก็ออกมาขอโทษทีหลังแล้วก็อย่างที่เป็นแล้วก็ดราม่ากัน
แก้ไม่ยากคือมึงแค่เปลี่ยนวิธีการสื่อสารว่า it's offside
เออ
it's onside
เออ
แค่นี้
จบเลย
มึงมา no problem บ้านพ่อมึงเหรอ
<laughs>
นี่กูร้อนแทนแฟนลิเวอร์พูลนะเว้ยเอาละสวยครับในกันไลท์
มึงสวย ไร
ซ้ายมี
โอ้ยไปแล้วมาติเนลลี่
สวย ยิงซ้าย
เออโห
ง่ายไปง่ายไป
เข้ากรอบแล้วก็ตรงเป๊ะเลย เอาครึ่งหลังมาดี คือช็อตเมื่อกี้คือเอกิเทียอะไรไม่ถูกแล้วก็คือแม่งเขาไปเลยแล้วกันแม่งเลยละ <laughs> เนี่ยเราเห็นแต่ไอต้าไม่เห็น
มันเห็นแหละแต่มันไม่รู้จะแก้ยังไง
ขายไหมล่ะ
<laughs>
แค่นั้นเองคิดเลยเยอะ
มีใครเอามาหรือเปล่า
คริสตัลพาเลซไง
เห็นบางคนบอกไปเอาโอซิเมนเลยดีกว่า
ช้า
เก่งกว่าโทนี่เขาว่างั้นนะ
ใช่ ใหญ่ด้วย
แล้วราคาก็ไม่แพงเท่าด้วย
ใหญ่ด้วย
เร็วด้วยเฮีย
แข็งด้วย
มีทุกอย่าง
คมด้วย
ที่เอ็นเกเทียไม่มี
เฮ้ย
กูอยากดูแฟนบอลอาร์เซนอลนะว่าตอนนี้คอมเมนต์มันเหมือนเราไหม
เออ
เอาเฮียนี่ออกไปเถอะอะไรเงี้ยนะ
เออใช่ มาเขาคิดเหมือนเราไหมวะ
คืออยากให้แบบแฟนปืนแบบมารวมในช่องเรานะเพื่อจะแบบอยากรู้ความเห็นน่ะ
อืม
ว่าแบบคิดเหมือนเราหรือเปล่า
ไม่เราต้องไปหาตามพวก
ไปโยนทิ้งไป
ไม่โยนทิ้งดิโยนให้มันมีคนแถวนั้น
ก็โยนให้มันแล้วมันเก็บไม่ได้ไอ้เบอร์14 นะ
แล้วเมื่อกี้ฮาไปแทนใครเอา
เฮ้ยเฮียนี่แหละ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ฮาแวร์ตโทมิปาเต
ปาเตแทนจอ ปาเตแทนจอโทมิแทนชินเจนโก้ฮาวเวิร์ดแทนเอ็นเคเทีย
และคนต่อไปครับก็คือ
เฮ้ ย
เอ็ดดี้ นิวองลีเอ็นเกเทียออกไปครับเอาฮาแวร์ตลงไปแทนนะครับในตำแหน่งหน้าเป้าครับ
คุณอย่าทำให้ผมผิดหวังอะ หวังว่าคุณจะดีกว่ามัน
แล้วก็คนสุดท้ายจอร์จินโญ่ครับปาเตลงมาแทน
ก็ปาเต
คือไลท์เริ่มไลท์ไม่ไหวเนี่ยเหนื่อย
ต้องให้ปาเตมาไล่แทนอาจจะดึงปาเตไปแทนไลท์แล้วก็ไลท์ไปยืนแทนจอนะ ให้ไปเล่นหน้าต่ำแทน คนเล่นการแบบกูก็ไม่รู้จะให้มึงเล่นยังไงละเฮ้ย
เอาละครับโทมิสอด
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยจัด ใส่
มาตินเนลลี่ครับน้องๆโอ้โห แอคเลยอันนี้กูให้แอคเลยอันนี้กูให้มึงแอคเลยเอาให้เต็มที่ โอ้โห
เฮ้ ย
รักษาความได้เปรียบตอนนี้รักษาความได้เปรียบต่อไปตบมือแปะมือหน่อยเอ้ย
เฮ้ ย
เป็นโทมีที่สอดขึ้นมาจ่ายฮาแวร์ต
ใช่ตอนแรกฮาเวิร์ด
แล้วฮาแวร์ตป้ายมาได้ assist
เคกมาหนึ่งทีแล้วก็ป้ายมาให้ เชื่อยังว่าต้องเล่นฝั่งนี้อ่ะ มันไปเล่นอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่นะอันนี้ต้องชมโทมิที่สอดมา
เดี๋ยวดิ
นี่โอ้โห
อย่าดูนานเดี๋ยวกูเสียว
แต่มันพื้นที่เยอะจริงๆมันก็น่าสอดจริงอ่ะ
ดูดิโล่งๆเลย
อุ้ยแต่ดวงอ่ะ
ก็ดวง
ยิงก็ไม่ดีอ่ะแต่ดวงอ่ะแต่กูก็เอาอ่ะ
เอาหมดอ่ะใครจะว่าดวงก็เอา เนี่ยถ้ามีฮาแวร์ดมาตั้งแต่แรกอ่ะ
ใช่ป่ะ
เป็นไงแปะบอลให้เพื่อนแบบเนี้ย
เอ อ
เอ็นเคเทียไม่ได้จะแม่ห้างแปะ โดนขาใครวะอุ้ยดูหน้าเก้ว่ะโอ้โหเก้แบบหลับเลย
อาเก้ จุดพลุไป
เฮ้ยมึงเอาบอลลงก่อน
จุดพลุไปจุดพลุไปดีแล้วดีแล้ว หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย นี่ไง เป่าเลย วู้ เฮ้ยฟันนะ
ทำได้ครับผม3แต้มเหนือแมนซิตี้ในบ้านนะครับทุกคน เป็นอาร์เซนอลที่ชนะไปได้จากการยิงของมาร์ติเนลลี่และแฉลบโดย assist คือ เดอะแปะ
เดอะแปะผมบอกแล้วมีประโยชน์กว่าเอ็นเคเทียถ้าเอ็นเคเทียยังอยู่ไม่มีลูกแบบนี้นะ
ไคฮาเวต เยอะ
จริง
อย่างนี้โครงการต่อไปของเรา
ก็คือเอาฮาวเวิร์ดยืนหน้าเป้า
ไม่ใหญ่กว่านั้น
<laughs> อะไรอ่ะ
ไร้พ่ายนี่
เอ้ ยใช่เพราะเรายังสืบได้อยู่เพราะเรายังไม่แพ้
เป็นไง ใช่ เรายังไม่แพ้ใครนะทุกคนตอนนี้คือชนะ
เอาว่ะ
คือตบแมนซีแล้วอ่ะต้องไร้พ่ายแล้วทุกคนจริง
<laughs> ไม่ไปคุยเยอะแมนซีไม่ได้เซตใหญ่เลย
คุยเลย
<laughs> มันเอ้ยเนี่ยเอ้า
โอ้นี่ผ่านมากี่นัดแล้วอ่ะ
ไม่ควรถ่ายมึง
ยิ่งมาพ่อมึงเหรอ กูปวดหัวกับมึงมาเกือบทั้งเกมเนี่ย
<laughs> มันเอ็นเคเทียแม่งเอ้ยปวดหัวมันจริงๆ
นะครับผมขอนิดนึงเหอะชนะแมนซีทั้งทีผมขอแอคหน่อยว่ะ
อะไร
แอคหน่อยว่ะ
ไหนไงนี่
นี่คุณเอากล่องดำไป นะครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะกดไลค์กดแชร์ฝากกดให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมดูแฟนปืนรีแอคนะครับดูแฟนปืนรีแอคและคุณจะรักปืนใหญ่เหมือนเรานะครับผมวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
แล้วเจอกันครับ